สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟเจ จะมาเน้นรัฐบาลไทยให้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผลจะออกแล้วนะคะสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราเนาะก็ฝากสนับสนุนสลากของรัฐบาลไทยด้วยนะคะ เพื่อไป เขาเรียกอะไร ให้เข้ากับหน่วยงานรัฐบาลไทยเราเพื่อไปพัฒนาประเทศเราเนาะ คลิปนี้ก็เน้นเบิ้ลนะคะ เน้นเบิ้ล สามสามเนาะนะคะ ลองสลากกินแบ่งนะคะสามสาม ส่วนสี่ตัวนะคะแอดให้ เก้าสองห้าสี่ ไปสลับเอานะคะทุกคน เก้าสองห้าสี่ สองเก้าห้าสี่นะคะ ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสองสองห้า ประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ยสี่ตัวนี้เอาไปสลับกันนะคะทุกคนเนาะพอ มายเลิฟเจ ไม่ได้สลับมาให้นะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ พูด ตามที่คำนวณและก็มาเน้นให้นั่นแหละค่ะ ก็คือ เน้นนะคะสี่ตัวก็คือเก้าสองห้าสี่นั่นแหละนะคะ แล้วก็เน้นเบิ้ลสามสามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักแล้วกันเนาะนะคะ ก็ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใต้คลิปนะคะ มายเลิฟเอาการคำนวณของตัวเองมาฝากทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีเฮงๆปังๆกันนะคะรวยๆกันทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังผลออกนะคะ ว่าผลออกที่ให้ไปจะเป็นยังไงนะคะ ในสูตรถ้า ถ้าอยากดูว่าสูตรเต็มเป็นยังไงของรัฐบาลก็ลองไปย้อนดูใน นะคะ ช่องยูมารมฮักนะยูทางช่อง นะคะ YouTube ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าให้ไว้ตลอดนะคะ กับการคำนวณสูตรรายวันนะคะ รวมถึง สูตรรัฐบาล ไทยของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ